สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้อง ลูกสาวก็คิดจั่งใดบ่ฮู้ มาเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงให้กินเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวมะม่วงใส่กับใบเตย เด็ดใบเตยอีแม่จนว่าเกือบหล่อนหมดเลย แต่ว่าหน้าตาก็น่ากินค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาค่ะ มากินข้าวเหนียวมะม่วงนำกัน กินข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปเก็บดอกเลอเวนซานเนาะค่ะเนาะ
ก็อยู่บ่ไกลจากบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ย่างมาใกล้ๆ นี่แถวนี้ <laughs> อากาศดีค่ะมื้อนี้ แล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็สิฝนตก มื้อนี้เฮาก็รีบมาเก็บ ต้องมาเก็บตอนสายๆ ค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนเช้านี่เขายังบ่ทันได้บานนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มบานแล้ว เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งว่าทุ่งเลอเวนซานนี่อยู่หม่องใด แต่ว่าเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนที่เฮ็ดอันน้ำผึ้งนะคะพี่น้อง แต่กะให้เบิ่งใหม่
แต่ว่าคลิปนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดน้ำผึ้งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไมลี่ก็ได้เฮ็ดคลิปไปแล้ว พี่น้องก็ลองไปหาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ
เดี๋ยวเราไปเก็บฝั่งพุ้นกันดีกว่าเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเห็นบ่อันเหลืองๆ นี่ เราก็ได้ย่างข้ามทางมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เลอเวนซาน เต็มทุ่งเลยค่ะพี่น้อง สองฝั่ง แต่ฝั่งนี้โดนแดด มันก็ก่อน เพราะว่าฝั่งนั้นมันบังภูเขา ตอนนี้ ก็นี่ล่ะพี่น้อง กะต่าเฮาเอามาเก็บ เดี๋ยวเฮาสิ นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ เต็มไปด้วยดอกอันเดียวเลย เต็มทุ่งเลยเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ดึงเอาเลยค่ะเนี่ย ดึงเอาเลย นี่ เอาไปเฮ็ดน้ำผึ้งเนาะค่ะเนาะ กลิ่นเขาคือกันกับน้ำผึ้งเลยค่ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดน้ำผึ้งแบบว่าโหได้ฟีลลิ่งน้ำผึ้งเลยค่ะ แถมเฮ็ดเอาเองอีก เดี๋ยวสิไปเฮ็ดใส่เตาไอ้อันนั้นล่ะ ที่ให้พี่น้องเบิ่งล่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไมลี่ก็ขอตัวเก็บดอกเลอเวนซานก่อนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะพี่น้องในช่วงที่ กำลังเก็บดอกเลอเป็นซานอยู่นี่ก็ได้มีรถไฟแล่นผ่านเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอีกไม่แบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกชนบทมีรถไฟผ่าน ค่ะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้เนาะค่ะเนาะเฮากะเบิ่ง เต็มตะกร้าแล้ว เลอเป็นซอนของเรา เดี๋ยว ก็ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะในการเก็บ เดี๋ยวพี่น้องรอบๆนี่เนาะค่ะเนาะมันก็บรรยากาศสวยเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศ นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ป่าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งมันอยู่ติดกับลำธารนะคะพี่น้องค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านเฮาย่างมากับประมาณ2 นาที ตอนนี้ดอกไม้ป่ากำลังบานเต็มต้นเลยค่ะ บ่ฮู้ว่าเขาซื้อว่าหยังเนาะค่ะเนาะ มองนี่ก็มาเอา หินก็มาเอามองนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ เอาหินไปตกแต่งสวนเฮาก็มาเอามองนี่ล่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องลงมาเบิ่งใกล้ๆน้ำใสๆค่ะพี่น้องน้ำใสแจ๋วเลย แต่ว่าเล่นบ่ได้ดอกค่ะมันหนาวมันเย็นเนาะค่ะเนาะ หนาวเย็นหลายค่ะพี่น้องลงไปบ่ได้ดอก ก้อนหินนี่เรียกเอาเลยค่ะที่เอาก้อนใดเนี่ย ถ้าน้ำแห้งนี่ลงไปนะคนมีแต่ก้อนหินค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวข้ามทางไปนั่นก็แม่นบ้านเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็เก็บไอ้นี่เต็มกระตาพอแล้วเนาะค่ะเนาะ พอดีแฟนโทรมาเมื่อกี้ว่ามาถึงบ้านแล้ว มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ แฟนก็ไปงานพิเศษค่ะพี่น้อง
แฟนก็ได้โทรมาบอกค่ะว่า ตอนเย็นเพิ่นมีงานหมู่บ้านที่อยู่ Rabenstein มันเป็นงานปีนต้นไม้นะคะพี่น้อง ก็สิพากันไปเบิ่งงานปีนต้นไม้แข่งกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
โอ้ย aber schon wirklich. โอ้ย schnell. ยอดเขาเลย ยอดต้นไม้เลย โอ้ wirklich geworden. โอ้ super, super.
อย่างเร็วเลยค่ะพี่น้อง คนนี้ขึ้นต้นไม้อย่างเร็วเลย แล้วต้นไม้นี่เพิ่นก็เลาะเปลือกออกเนาะค่ะเนาะ มันก็ค่อนข้างสิขึ้นยากแหน่จักหน่อย เพราะมันบ่มีเปลือก มันก็สิมื่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคนนี้ขึ้นอย่างเร็วเลยอะ คิดว่าคนนี้ล่ะค่ะ น่าจะชนะเนาะค่ะเนาะ พอคนนั้นลงมา คนนี้ก็เป็นคนต่อไปเนาะค่ะเนาะ
Der muss rutschen.
Der muss dann unter die Haut haben, das nützt nichts.
Ja, ja.
Mit dem Gewand ist das jetzt rutscht. Aber Kraft hat er.
Ich
kann ja gar nicht zuschauen.
หมดแรง หมดแรงแล้ว หมดแรงแล้ว
ต้นไม้ก็สิมีสองขนาดเนาะค่ะเนาะ สำหรับเด็กน้อยกับสำหรับผู้ใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดปีนไวปีนเร็วเนาะค่ะเนาะ ก็ให้กดปุ่มข้างบนได้เลยค่ะพี่น้อง มันสิมีปุ่มสต็อปเวลาอยู่ข้างบนปลายยอดไม้เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดปีนไปบ่ถึงยอดก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ก็แค่บอกเพิ่นว่าไปบ่ไหวแล้ว เพิ่นก็สิมีเชือกที่รัดตัวเฮานะคะพี่น้อง กันบ่ให้ตกลงมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิหย่อนเชือกนั่นให้เฮาลงมานะคะพี่น้อง แล้วถ้าผู้ใดปีนขึ้นไปข้างบนเนาะค่ะเนาะ มันก็สิมีพวกช็อกโกแลต มียาสูบ มีอิหยังห้อยอยู่นั่น ก็สามารถดึงมาให้ท่านผู้ชมได้เลยค่ะ ดึงมาได้เลย
ขึ้นไปสูงด้วยค่ะพี่น้อง เอา เมื่อกี้ผู้หญิง มาเดี๋ยวผู้ชายอีกไหม อ่ะ โอ้โห เดี๋ยว ใกล้จะถึงสุดยอดแล้ว Aber wirklich. โอ้
Aber war schnell.
มันมีช็อกโกแลตหรือว่าอีหยังรางวัลอยู่ข้างบนนะคะพี่น้อง ห้อยอยู่
ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
Dann lassen Sie nicht runter.